ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนูเค้กกล้วยหอมนึ่ง ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี ใส่แป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กรสดั้งเดิมตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง เคล้าผสมให้เข้ากัน ใส่กล้วยหอมสุกงอมบดละเอียด ไข่ไก่ และน้ำมันพืช คนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ตักส่วนผสมที่ได้ลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ ตกแต่งด้วยกล้วยหั่นแว่น เรียงลงในลังถึง นำลงนึ่งในน้ำเดือด ใช้ไฟปานกลาง นึ่งนานประมาณ 7 นาทีหรือจนกระทั่งสุก นำออกมาจัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูเค้กกล้วยหอมนึ่ง ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี